สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับแทนมาสค์ไรเดอร์รีวิวนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวอาวุธของมาสค์ไรเดอร์ จีโอ นะครับ แต่ก่อนจะไปรีวิวเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับอาวุธชิ้นนี้เป็นของมือสองนะครับและผมจะมาพูดคุยถึงลูกเล่นของเขาราคากลางนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่กำลังหาซื้ออาวุธอันนี้อยู่นะครับโอเคครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วก็ ไปกันเลย ครับผมก็มาดูรายละเอียดของอาวุธกันนะครับเดี๋ยวผมขอเก็บ Light Watch ก่อนนะครับเราต้องใช้ตอนหลังเพื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับ ครับผมอาวุธชิ้นนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็น ปืนและดาบได้นะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ ค่อนข้างใส่รายละเอียดมาเยอะนะครับดาบนี้ลูกเล่นก็ใช้ได้นะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปิดฐานให้ดูก่อนนะครับฐานก็2ก้อนนะครับ ครับผม 3A 2ก้อนนะครับ อาวุธชิ้นนี้ไม่มีไฟนะครับไฟ มีเฉพาะเสียงอย่างเดียวนะครับไฟก็ จะเกิดมาจากไลท์วอทที่เราเล่นไปนะครับ ครับผมก็สวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็น ลำโพงนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเหมือนสายนาฬิกาเนาะแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มกด เปลี่ยนโหมดนะครับ โอเค แล้วก็ผลิตปี 2018 นะครับ ออกแบบมาค่อนข้างสวยนะค่อนข้างยาวนิดนึงนะ จับถนัดมือเลยนะครับสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่กด ตอนเอาไลท์วอทออกนะครับตรงนี้เป็นที่กดท่าไม้ตายนะครับ โดยไม้ตายใช้ได้2แบบนะครับก็คือแบบกดนี้แล้วก็ใส่ไลท์วอทนะครับแล้วเราค่อยมาฟังเสียงกันนะว่ามีเสียงอะไรบ้าง โอเคงั้นเป็นโหมดดาบตรงนี้เป็นซิลิโคนนะโอเคครับทำมาค่อนข้างดีนะ ออกแบบมาสวยมาก มันไม่เหมือนแบบของจริงนั่นแหละแต่ว่ามันไม่ได้ดูแบบสั้นจนเกินไปนะครับผมถือว่าสวยเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวลองมากดเป็นโหมดปืนกันนะครับ โอเคก็เป็นโหมดปืนประมาณนี้นะครับ เป็นโหมดดาบนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาเปิดสวิตช์แล้วก็ทดลองเล่นกันนะครับ ไม่มีไฟนะครับ เสียงเป็นฟันดาบนะครับ เสียงประมาณนี้นะครับฟันดาบถ้าเป็นเสียงปืนนะครับ เสียงเดียวเลยนะครับ กดเปลี่ยนนะครับ เวลาเปิดปิดเปลี่ยนโหมดจะมีเสียงของเขาด้วยนะครับ ปืนค่อนข้างเท่นะครับ อยู่อย่างนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลอง มาใช้ท่าไม้ตายกันนะครับ กดตรงนี้นะครับ โอเคครับ เสียงก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่า เสียงรอชาร์จน่ะ เราไม่รอให้หมดก่อนนะครับ เรากดเสียงมันก็จะเป็นอีกแบบนะครับ เสียงมันจะสั้นกว่า ลองมาดูกันนะครับ กดเลยนะครับ ประมาณแบบวืดวืดประมาณนี้นะครับ ลองมาฟังใหม่อีกครั้งนะครับ ประมาณเหมือนวืดนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาฟังแบบเต็มๆอีกครั้งนะครับ ถ้ารอให้จบ Zero Time ก็เล่นใหญ่เลยนะครับ หลังจากนั้นถ้าเรากดฟันจะเป็นเสียงไงนะครับ ก็กลายเป็นเสียงธรรมดานะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาโหมดปืนกันนะครับ รัวมันดีเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ตายกันนะครับ รัวเลยนะครับ เสียงรัวแบบนี้นึกถึงปืน double นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้รีวิวนะ เดี๋ยวผมค่อยจะมารีวิวอีกทีนะครับ ขายของนะครับ <laughs> โอเค งั้นอีกครั้งนะครับ โอเคครับ หลังจากใช้ท่าไม้ตายถ้าเรากด ก็เป็นเหมือนเดิมนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลอง ไม่ให้เขานับจนจบนะครับ ลองดูนะครับ ประมาณยิงฟิวเหมือนวืดนะครับ ลองดูอีกครั้งนะครับ ประมาณแบบยิงแล้วกระสุนไม่ออกประมาณนี้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาใช้ Light Watch กันนะครับ เสียงค่อนข้างรุนแรงนะครับพอเราเสียบไปปั๊บมันจะมีเสียงชาร์จนะครับฟืดฟืดฟืดแล้วก็พอกดยิง Light Watch จะทำงานนะครับมีไฟแล้วก็พูดว่า GO นะครับเสียงของเขานะครับแล้วก็ถ้าเรากดยิงนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่มีเสียงชาร์จนะครับก็ ยิงออกไปเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาใส่ Light Watch อีกครั้งนะครับก็เวลากดก็ดันตรงนี้นะครับแล้วก็มันจะหลุดออกมาเองเลย ครั้งนะครับ เป็นเสียงชาร์จนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเอาออกแล้วเรามาเปลี่ยนเป็นโหมดดาบกันนะครับ เสียงค่อนข้างรุนแรงนะครับแล้วถ้าเรากดตรงนี้ล่ะครับได้ไหมไม่ได้นะครับก็มันตัดไปเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยว ลองกดอีกทีนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาฟังแบบเต็มๆกันอีกครั้งนะครับ ถ้ากดตรงนี้ โอเค เสียงรุนแรงมากเลยนะครับงั้นเราเปลี่ยนเป็นโหมดปืนโดย Light Watch อยู่จะเป็นยังไงนะครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับจากนี้ก็ถ้ากดท่าไม่ตายก็ กลายเป็นท่าไม่ตายเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมลองเอา Light Watch ของโกดมาดูนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ครับผม เสียงก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ แค่เปลี่ยน Light Watch ก็เปลี่ยนเป็นเรียกโกดอย่างเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาคุยถึงราคากลางครับผม ราคากลางปืนมาสไรเดอร์ จีโอ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 180 บาทนะครับ 150 ถึง 180 นะครับ ซึ่งราคาเขาค่อนข้างลงมากแล้วนะ ตอนนั้นที่ว่าผมซื้อช่วงนั้น 4-5 เดือนที่แล้ว ราคาเขายังเด้งแตะไปถึงเกือบๆ 300 นะครับ แล้วก็ Light Watch ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 250 นะครับ ก็เป็นร่างหลักมันไม่ค่อยลงนะครับ แต่ถ้าเป็นพวก Light Watch ธรรมดาเหมือนโกดอย่างนี้ก็อยู่ประมาณ 120 150 นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าคุ้มนะครับ ลูกเล่นของเขาเยอะนะครับ โดยเหมือนถ้าเราใช้โหมดนี้มันก็เปลี่ยนเสียงได้ Light Watch ก็เปลี่ยนเสียงได้ ยิงก็เปลี่ยนเสียงได้ สามารถเปลี่ยนเป็นดาบก็เล่นได้นะครับ โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็รีวิวก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ เช่นเคยครับ ก่อนจากกันไปก็เล่นให้สนุกตามงบของเรานะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็สวัสดีครับ